ทำความรู้จักกับแก้ม กุลกรณ์พัชร์ แก้ม กุลกรณ์พัชร์ นางเอกฟ้าจรดทราย เดอะมิวสิคัล สองพันยี่สิบสี่ ทายาทนักร้องดัง บทบาทเป็นคุณแม่ลูกสองสามีหล่อมาก กระแสละครเวทีฟ้าจรดทราย เดอะมิวสิคัล สองพันยี่สิบสี่ กำลังถูกพูดถึงหนักมากด้วยองค์ประกอบของเรื่องฉากเสียงที่อลังการ และที่ขาดไม่ได้คือนักแสดงนำกับบทของชารีฟที่คว้าพระเอกซุปตาร์ ณเดชน์ คูกิมิยะ มาเล่นละครเวทีครั้งแรก บอกเลยเสียงชมไม่ขาดสายพระเอกสุดหล่อเล่นเก่งทำถึงเสียงดีมากดีมาก ได้รับกำลังใจล้นหลามเลยทีเดียว และที่ถูกพูดถึงเช่นกันคือบทบาทของมิเชล ที่ได้นักแสดงสาวมากฝีมืออย่าง แก้ม กุลกรณ์พัชร์ เมอร์นาดมารับบทนี้ ต้องบอกว่าทุกอย่างคือส่วนผสมที่ลงตัวที่สุดแก้ม คือนักแสดงมืออาชีพคร่ำหวอดในวงการละครเวทีเดอะมิวสิคัลมาเนิ่นนาน ทำถึงเล่นเก่งจนหลายคนอยากรู้จักเธอเลย ประวัติแก้ม กุลกรณ์พัชร์ แก้ม กุลกรณ์พัชร์ เธอเป็นลูกสาวคนเก่งของอดีตนักร้องชื่อดัง ทิพวรรณ ปิ่นภิบาล ด้านการศึกษาคว้าเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง เหรียญทอง จากคณะศิลปกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วิชาเอกดุริยางคศิลป์ตะวันตก ซึ่งในช่วงเวลานั้นเธอได้ศึกษาการร้องเพลงอย่างจริงจัง โดยเฉพาะการร้องเพลงโอเปร่า ทำให้หลังสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี เธอได้รับโอกาสในการเล่นละครเวทีเรื่องสี่แผ่นดิน เดอะมิวสิคัล ที่กำกับการแสดงโดยบอยถกลเกียรติ วีรวรรณ โดยเริ่มจากการรับบทเป็นนักแสดงสมทบ ก่อนที่ในปีถัดมา แก้มได้รับเลือกจากทีมงานระดับโลกให้แสดงบทของคิม ตัวละครหลักสำคัญในละครเพลงชื่อดัง มิสไซง่อน เดอะมิวสิคัล เวอร์ชั่นภาษาไทยคู่กับกันนภัทร นับเป็นการรับบทนางเอกเต็มตัวเป็นครั้งแรกที่ทำให้ทุกคนเธอในแวดวงละครเวทีรู้จักเธอ ต่อด้วยละครเวที เลือดขัตติยา เดอะมิวสิคัล รวมทั้งยังมีผลงานเพลงที่เป็นซิงเกิลอีกหลายเพลง ทำให้หลายคนรู้จักเธอเป็นอย่างดี จากนั้นแก้ม กุลกรณ์พัชร์เดินทางไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโท ด้านการแสดงมิวสิคัลโดยตรงที่ University of Surrey สถาบันสอนการแสดงชั้นนำแห่งหนึ่งของอังกฤษ ภายหลังจบการศึกษาปริญญาโท เธอได้ไปออดิชั่นเพื่อร่วมเล่นละครเวทีเรื่องมิสไซง่อนในโปรดักชั่น ยู เค ช่วง สองพันสิบเจ็ด ของคาเมรอน แม็กอินทอช โปรดิวเซอร์ระดับโลก จนได้รับเลือกให้เป็นนักแสดงสมทบในที่สุด ต้องบอกว่าแก้ม กุลกรณ์พัชร์ เธอคือตัวจริงที่โลดแล่นอยู่บนเวทีเดอะมิวสิคัล อาทิ The King and I และพิศวาส The Musical ในบทของคุณอุบล ที่ยังตราตรึงแฟนคลับอยู่ถึงวันนี้ ด้านครอบครัว แก้ม กุลกรณ์พัชร์ แต่งงานกับโทมัส เมอร์นาดหนุ่มชาวฝรั่งเศส เมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยทั้งคู่พบรักกันขณะที่แก้มไปศึกษาต่อปริญญาโท โดยปัจจุบันทั้งคู่มีลูกด้วยกันสองคน คือลูกสาวและลูกชายน้องออกัสติน และเมื่อค่ำคืนวาน สิบ มิถุนายน หกสิบเจ็ด งานกาล่าพรีเมียร์ฟ้าจรดทราย เดอะมิวสิคัล สองพันยี่สิบสี่ สามีของแก้ม มาให้กำลังใจด้วย หลายคนเห็นแล้วต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าหล่อมากๆ